ผม จริงๆแล้วผมคิดว่าไอ้รัฐบาลหน้าตามันน่าจะไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับเท่าที่คาดหวังไว้แต่ตอนนี้มันน่าจะเลย3เดือนแน่ๆใช่ไหมครับเพราะว่ากำหนดวันโหวตเนี่ยมันเป็นหลังวันที่16หรือวันที่16นะครับที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยนะครับซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
ยิ่งเนิ่นนานออกไปเนี่ยมันยิ่งเสียโอกาสประเทศนะครับแล้วก็
อืม
มันทำให้เสถียรภาพในทาง การเมืองและเสถียรภาพในทางเศรษฐกิจมันไม่มีความเสถียรนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าระหว่างนี้
ค่ะ
มันได้เห็นการทำงานของหลายองค์คาพยพนะครับ ของ รัฐไทยนะครับที่แบ่งหน้าที่กันทำนี่นะครับเช่นของกกต.ของศาลรัฐธรรมนูญของสวของ
ค่ะ
พรรคการเมืองนะครับผมคิดว่า
อืม
ถ้าจะบอกว่ามันมีข้อดีก็คือเนี่ยเราได้เห็น โฉมหน้าที่แท้จริงขององค์กรเหล่านี้นะครับว่า มีความคิดเห็นนะครับต่อสังคมนี้ยังไงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ผมคิดว่าตำบลกระสุนตกน่าจะไปตกอยู่ที่ สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะครับซึ่ง
ค่ะ
มีบทบาทสำคัญแล้วก็ได้แสดงบทบาทอย่างชัดเจนนะครับว่า
อืม
ต้องการให้ฝ่ายใดนะครับพรรคใดหรือผู้ใดเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า
อืม
ทางเลือกของเพื่อไทยมีไม่มากนะครับแล้วก็ล่าสุดที่มีการเลื่อนการแถลงข่าวออกไปนะครับเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยว่าจะมีใครบ้างเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นสัญญาณสำคัญนะครับว่าตอนนี้เพื่อไทยเองก็ยังน่าจะยังไม่ได้มีเสียงสนับสนุนอย่างเพียงพอนะครับหรือว่า
ค่ะ อืม
อาจจะมีเสียงจำนวนหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่เกิดความแน่นอนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันก็ไม่ติดเงื่อนไขของสภาเองนะครับที่เคยไปลงมติว่ายติเนี่ยในการเสนอนายกรัฐมนตรีมันทำได้ครั้งเดียว ในสมัยประชุมหนึ่งใช่ไหมครับ ถามว่า ถ้าตั้งรัฐบาลขึ้นมาได้โดยที่เพื่อไทยไปจับมือกับฝากฝั่งของ
อืม
คนที่รัฐประหารเข้ามาเดิมนะครับก็คือ
ค่ะ
คุณประวิตรคุณประยุทธ์เนี่ยหรือว่าไปจับมือกับฝั่งที่เคยเป็นนั่งร้านนะครับและก็ยังเป็นอยู่นะครับก็ยังเป็นนั่งร้านให้กับคณะรัฐประหารอยู่เนี่ยจะเรียกว่าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยผมว่าลำบากนะครับลำบากมากเพราะว่า
ค่ะ อืม
แต่ถ้าจะถามว่าจะเรียกว่ายังไงให้มันถูกต้องเนี่ยเราเรียกว่าเป็นรัฐบาลที่ช่วยสืบทอดอำนาจให้กับคสช.เนี่ยอันนี้ได้นะครับซึ่งผมคิดว่าเอาเข้าจริงถึงวันจริงๆแล้วเพื่อไทยอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะฮะคิดว่าเพื่อไทยน่าจะทบทวนผมคิดว่ามีเวลาทบทวนนะครับ
อืม
ที่จะจับมือกับก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งบนเงื่อนไขของ MOU เดิมนะครับแล้วก็จะ เพิ่มเงื่อนไขบางอย่างนะครับที่มันสอดคล้องกับปัจจุบันเข้าไปมากขึ้นซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคนที่สนับสนุนพรรคการเมืองเองนะครับทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยอาจจะไม่ติดนะครับหรือบนเงื่อนไขที่มันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่ผมคิดว่า
ค่ะ อืม
หลักใหญ่ใจความเนี่ยก็คือ MOU 2 ฉบับนะครับที่ทำ8พรรคแล้วก็2พรรคที่เพื่อไทยกับก้าวไกลทำร่วมกันเนี่ย อาจจะต้องนำกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จับมือกันให้แน่นนะครับไม่งั้น คือมันคงไม่ถึงขนาดไปสูญพันธุ์นะครับคืออย่างพรรคการเมืองที่เราบอกว่าจะสูญพันธุ์อย่างพรรคประชาธิปัตย์มันก็ไม่ได้สูญพันธุ์ถึงขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าโอกาสที่จะกลับมาพังงาดได้เหมือนเดิมเนี่ยก็ยากเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าคนเนี่ยเขาเลือกนะครับระหว่าง
อาค่ะ อืมๆ
สังคมที่มันดีงามกว่ากับสังคมที่มันเป็นแบบเดิมเนี่ยเขาเลือกสังคมที่โครงสร้างมันดีงามกว่านะครับแล้วก็
ค่ะ
พร้อมนะครับที่จะ ร่วมกับพรรคที่ มีเขาเรียกอะไรมีอุดมการณ์ทางการเมืองครับ ถ้าผลักก้าวไกลไปเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะไม่รวมกับสองลุงนี่ยากมากนะครับเพราะว่าถ้ารวมจาก
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยซึ่งมันมี70เสียงเนี่ยใช่ไหมครับแล้วก็พรรค
อืม
ประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็พรรคเล็กพรรคน้อยอีกเนี่ยมาเสียงก็ยังไม่ถึงนะครับเสียงก็ยังห่างไกลคือคุณจะต้องไปหาเสียงจากสวอีกเป็นร้อยมันยากนะครับทีเนี้ยการที่จะไปจับกับสองลุงเนี่ยแล้วก็หาเสียงอีกสวอีกสักประมาณสัก20เสียงนะครับ
ยากอืมค่ะ อืม
ก็ยังเป็นไปได้อยู่26เสียงเนี่ยยังเป็นไปได้อยู่นะครับเพราะว่ามันมีสวอีกหลายคนที่บอกว่าถ้าไม่จับมือกับก้าวไกลเนี่ยเขาก็จะโหวตให้เพื่อไทยนะครับแต่นั่นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สวเนี่ยมันก็ยังมีความไม่ลงรอยกันอยู่นะครับแล้วก็จากท่าทีวันนี้ที่มีการเข้าประชุมกัน ไม่มากเนี่ยผมคิดว่าท่าทีของสวเองเนี่ยไม่ได้มีท่าทีที่ดีต่อพรรคเพื่อไทยเลยนะครับรวมถึงพรรคอื่นๆนะครับที่ต้องเรียกว่าจ้องนะครับที่จะขี่คอหรือว่าข่มพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะเอาอำนาจกลับมาเนี่ยก็ยังมีความพยายามอย่างสูงอยู่นะครับผมคิดว่าความยากของการจับมือโดยที่ไม่มีสองลุงนะครับถ้าปราศจากก้าวไกลนี่ยากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงไม่มีสองลุงเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เงื่อนไขหรือว่ากำแพงหนึ่งซึ่งเพื่อไทยจะถูกวิจารณ์อย่างมากคือการไปจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยนะครับโอเคภูมิใจไทยภาพเราอาจจะจำภาพได้นะครับของ การที่บางส่วนบางคนเนี่ยหักหลังนะครับจากเพื่อไทยเดิมไปโหวตให้กับคุณอภิสิทธิ์จนเกิดไอโศกนาฏกรรมปี53ขึ้นเนี่ยนะครับของคนเสื้อแดงเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็มารับไม้ต่อนะฮะโดยเป็นแกนนำของพรรครัฐบาลในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมีคุณอภิสิทธิ์มีคุณสุเทพใช่ไหมครับที่เราจำได้มี3
ค่ะ ค่ะ
ป.เนี่ยอยู่ในฝากฝั่งนะครับเป็นตอนนั้นยังเป็นทหารอยู่เนี่ยก็ได้ร่วมกันนะครับใช้กำลังสลายการชุมนุมจนมีคนตายถึง99คน นะครับบาดแผลนี้มันยังฝังลึกนะครับแล้วก็คนเสื้อแดงเองก็ไม่ได้ลืมเลือนเรื่องพวกนี้เลยนะครับก็สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันจะกระทบกับการ
ค่ะ
สื่อสารกับคนเสื้อแดงนะครับแล้วก็คือไปทางไหนเพื่อไทยก็ ไม่ได้ดีขึ้นไปกว่านี้นะครับคือการกลับมาของทักษิณเนี่ยถ้ามันเป็นการกลับมาแบบกลับบ้านไปนอนอยู่บ้านไปเลี้ยงหลานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ปัญหานะครับแต่การกลับมาในครั้งนี้มันหมายถึงการกลับมาติดคุก
ค่ะ
แล้วกลับมาเป็นเขาเรียกอะไรถ้าเป็นหนังไทยเขาเรียกว่ากลับมาเป็นตัวประกันให้กับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจึงสุ่มเสี่ยงมากแล้วนั่นจะเป็นเงื่อนไขในการเจรจาบนโต๊ะเจรจาเนี่ยพอสมควรครับ
ค่ะก็คือ มีโอกาสที่จะเลยเถิดไปถึงนายกอนุทินหรือนายกประวิตรก็ได้ถูกต้องไหมคะ
แน่นอน มีโอกาส
อืมๆ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้คุณอานนท์คิดว่าพรรคเพื่อไทยโดนหลอกไหมคะว่าแบบสุดท้ายแล้วเนี่ยสวไม่โหวตให้
ผมคิดว่าคงไม่โดนหลอกนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับความคือมันเปลี่ยนได้คือตั้งใจหลอกกันหรือเปล่าตอนนี้ผมว่าไม่ตั้งใจนะครับแต่ถ้าถึงวันโหวตจริงๆเนี่ยจะโหวตให้หรือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นการกลับใจทีหลัง
อืม อืมๆๆ ค่ะ
นะครับอย่างที่ผมเรียนตอนต้นเนี่ยไม่ใช่ตอนต้น
อืม ค่ะๆ
แต่ที่ผมประเมินมาหลายครั้งเนี่ยว่าที่เพื่อไทยกับก้าวไกลจริงๆอาจจะไม่ใช่เรื่องการหักหลังกันก็ได้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนก็เป็นไปได้คือเราอาจจะไม่ต้องไปมองพรรคเพื่อไทยในมุมร้ายขนาดนั้นนะครับหรือวันนี้เราอาจจะไม่ต้องไปมองสวในมุมที่ร้ายขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าณวันนี้
อืม ค่ะ
อาจจะมีคำมั่นสัญญากันว่าจะโหวตให้แต่ว่าถึงวันจริงเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ถามว่าเป็นการถูกสวหักหลังไหมก็อาจจะไม่ใช่เรื่องหักหลังแต่อาจจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนใจทีหลังหรือมีเงื่อนไข
ค่ะ
มีสัญญาณพิเศษมาจากอำนาจนอกระบบหรือเปล่าหรือมีสัญญาณพิเศษจากใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยก็อยู่ที่วันโหวต เรื่องพวกนี้
อืม
ก่อนวันโหวต3วันเนี่ยถ้าสวไม่ปิดโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยมีสายสำคัญโทรเข้ามาแน่นอนครับ
ค่ะแล้วแบบนี้มันยังมีโอกาสที่เพื่อไทยจะกลับมาจับมือกับก้าวไกลไหมคะเพราะต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นจุดแตกหักเหมือนจุดไม่ลงรอยกันอยู่เหมือนกันนะสถานการณ์ที่ผ่านมา
ผมคิดว่า ท่าทีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ด่าโวกเวกโวยวายกับเพื่อไทยอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือกลับมาบอกว่าตัวเองขอโทษประชาชนนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ไม่สบายใจนะครับแล้วก็เสียใจกับท่าทีของเพื่อนคือถ้าคนมันทะเลาะกันถึงขนาดไม่มองหน้ากันผมคิดว่าก้าวไกลด่าได้เยอะกว่านี้
อืม
นะครับหลายเรื่องก็สามารถเอาไปอภิปรายได้ด้วยซ้ำเนี่ยนะครับแต่ผมคิดว่าก้าวไกลก็ยัง
ค่ะ
รักษาท่าทีของการที่พร้อมที่จะ กลับไปจับมือกันอย่างมั่นคงบนเงื่อนไขของ MOU แล้วก็บนเงื่อนไขของการที่จะแก้ปัญหาประเทศให้มันเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ร่วมกันอยู่นะครับในขณะเดียวกันเพื่อไทยเองเนี่ยผมคิดว่าคุณเศรษฐาเองหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีท่าทีตัดขาดกับก้าวไกลแบบเด็ดขาดนะครับมันก็จะมีอยู่ไม่กี่คนที่เป็นเจ้าประจำนะฮะที่ออกมาพูดไม่ค่อยดีกับก้าวไกลนะครับแล้วก็ส่วนมวลชนเองเนี่ยผมคิดว่าการแสดงความไม่พอใจเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยกลับมาพูดคุยกันบนเงื่อนไขที่มันรับกันได้จริงๆอีกรอบนึงเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมคิดว่าความเป็นไปได้ยังมีอยู่ นะครับความเป็นไปได้ยังมีอยู่ผมคิดว่าการที่เราจะเดินหน้าไปสู่ระบบประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์ขึ้นเนี่ย มันรออยู่นะครับอย่างน้อยๆตอนนี้ผมคิดว่า แม้แต่คนที่ไม่ได้เชียร์คุณพิธาเองเนี่ยก็รู้สึก
ค่ะ
ไม่พอใจกับการทำงานของสวแล้วนะครับ
อืม
เพื่อนของสวหลายคนก็เลิกกินเหล้าด้วยกันแล้วเนี่ยหรือแม้แต่ลูกเองเนี่ยก็ยังเริ่มไม่พอใจแม่ตัวเองแล้วเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
การเมืองมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ อีกอย่างนึงที่อยากฝากก็คืออยากชื่นชมนะครับสื่อมวลชนด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนหลายคนที่พยายามยกเพดานนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเรื่อง 112 ไม่มีทางได้ออกข่าวนะครับแล้วก็หลายเรื่องแต่ผมคิดว่าสื่อมวลชนของเรามันเข้มแข็งมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสหลักหรือสื่อมวลชน
ค่ะ อืม
ที่เป็นมวลชนสื่อมวลชนทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยไม่ได้มีช่องตัวเองอย่างใหญ่โตเนี่ยก็แข็งแรงมากขึ้นอันต้องชื่นชมแล้วไอการเติบโตร่วมๆกันเนี่ยฮะอย่างรุ่นเดียวกันอย่างผมวันนี้อย่าง
ค่ะ อืม
เนี่ยอย่างสื่อมวลชนที่เป็นคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยมันเห็นร่วมกันนะครับว่าบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงแล้วก็
ค่ะ อืม
ทำงานแบบแบ่งงานแต่ไม่ได้แบ่งกันโดยตรงแต่รู้ว่าตัวเองทำงานอะไรก็ทำไปตามหน้าที่ของตัวเองผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับของการเมืองในสมัยนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าปิด ช่อง379อะไรพวกที่จบนะครับล็อกแท่นพิมพ์แล้วจบแต่ตอนนี้ ไม่จบนะครับปิดยังไงก็ไม่จบปิดเน็ตก็ยังไม่จบนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นสัญญาณสำคัญ
ค่ะ
ที่บ่งชี้นะครับว่าเรา โอกาสที่เราจะเปลี่ยนแปลงสังคมมันมีมากกว่านะครับแล้วก็ชัยชนะมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ